สวัสดีครับ วันนี้หนูนาอาเล็กฟาร์มก็จะมา ให้ดูแนวทางนะครับ แนวทางนี้ว่าผมจับหนูอาบน้ำนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณอาบน้ำประมาณ1 นาทีนะครับ ก็ ใส่แชมพูนะครับแชมพูสระผมหรือครีมอาบน้ำนะครับ ให้หนูให้ทำความสะอาดตัวนะครับ หนูช่วงอายุ 25 วันถึง 1 เดือนนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ ก็มีตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ เพราะว่า ตัวที่สมบูรณ์อย่างตัวที่สมบูรณ์อ่ะ อย่างตัวเล็กๆอย่างเงี้ย คือลูกเขาออกมาได้ 10 ตัวอะไรประมาณนี้นะครับ แม่ออกหนึ่งได้10 กว่าตัว แล้วคนป้อนเขาก็ ชอบป้อนตั้งแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ เนี่ยเขาชอบป้อนตั้งแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ ตัวใหญ่ๆแบบนี้เขาอาจจะออกได้สัก5 ตัว 6 ตัวแค่นะครับ แล้วมันเป็นตัวผู้นะครับ ตัวใหญ่ๆเงี้ยเป็นตัวผู้นะครับ คนป้อนเขาก็ป้อนให้เฉพาะตัวใหญ่ๆ เพราะว่า ตัวใหญ่มันกินดีนะครับ เดี๋ยว ผมอาบน้ำเสร็จ เดี๋ยวผมจะ พาไปดูนะครับ ติดตามว่าอาบน้ำเสร็จแล้วผมเอาไปทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะพูดถึงที่ว่า หนูลูกป้อนที่ทำมาคลิป2คลิป นี่น่าจะเป็นคลิปที่3นะครับสำหรับชุดนี้ที่ว่าทำลูกป้อนนะครับ แล้วมันจะสิ้นสุด ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผม เอาหนูไปตากแดดก่อนนะครับ ครับผมหลังจากที่ผมอาบน้ำเสร็จแล้วเอาไปตากแดดเสร็จนะครับ แดดอ่อนๆนะครับ วันนี้แดดไม่จัดนะครับ ก็ให้ขนเขาแห้งนะครับ อาบน้ำเสร็จต้องไปตากแดดให้ขนเขาแห้ง ถ้าเราใช้พัดลมนะครับ ใช้พัดลมหนูอาจจะ มีปัญหานะครับ คืออาจจะตายได้เพราะความเย็นของพัดลมหรือ เขาอาจจะเหมือนกับคนเป็นปอดบวมหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยใช้วิธีการตากแดดนะครับ แล้วก็จะได้ดับกลิ่นตัวเขาด้วยนะครับ กลิ่นตัวอะไรก็กลิ่นตัวที่เขากินอาหารนะครับ กินอาหารแล้วการเยี่ยวกันอะไรของเขานะครับ สำหรับชุดนี้ก็ อาจจะเป็นอาชีพสุดท้ายนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็จะมีลูกค้าจากอุดรมาดูนะครับ ผมก็เลยรีบทำคลิปนะรีบอาบน้ำให้สักหน่อย เดี๋ยวจะไม่ได้อัปเดตกันนะครับ ก็ คืนหลังสักหน่อยนะครับ คืนหลังที่ว่าเท้าความคืนสักหน่อยก็คือ หนูชุดนี้ผมเอามาป้อนตั้งแต่อายุประมาณ 15นะครับ15วันมั้งครับ14-15วันนี่แหละ ป้อนตอนนี้ก็ป้อนมาประมาณ2 อาทิตย์แล้วนะครับ ถึงจะได้คุ้นขนาดนี้นะครับ มันก็มีตัวเล็กตัวใหญ่บ้างที่ว่า กินอาหารไม่เท่าเทียมกันหรือออกมาแล้วมัน แม่มันออกมาเยอะอะไรประมาณนี้นะครับ ข้อดีของแม่ที่ว่าออกมาเยอะก็คือ เขาบอกว่ามีคนพูดนะครับ หลายๆฟาร์มพูดก็ว่าแม่ไหนที่ว่าออกได้14ตัว ลูกเขาก็จะออกได้ประมาณ14ตัวอะไรประมาณนี้นะครับ แต่มันก็อยู่ที่การบำรุงการดูแลของเราด้วยนะครับ แต่ส่วนที่แม่ใหญ่ๆเนี่ย มันก็โอกาสที่จะออกมาเยอะมันก็มีเหมือนกันนะครับ ถ้าเราดูแลหรือบำรุงดีนะครับ แต่เราก็ต้องเน้นที่ว่าการผสมกันที่ว่าเราต้องเตรียมความพร้อมของหนูตัวผู้และตัวเมียนะครับ ชุดนี้ก็ วันนี้ก็ยังไม่ได้ป้อนนมนะครับ ก็เลยมาแทะ เล็บแทะอะไรอยู่นะครับ ถามว่ากัดเขากัดแบบนี้มันเจ็บไหมนะครับ มันก็ ไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้กัดเหมือนว่าเขาขู่เขาอะไรนะครับ เขากัดเพื่อว่าเป็นอาหารเป็นอะไรนี่หาอาหารนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หนูอายุ25วันนะครับ แต่ถ้ามันเลี้ยงน้อยหรือให้นมเยอะมันก็อาจจะตัวใหญ่กว่านี้นะครับ แต่ถ้าเราเลี้ยงไว้เยอะๆรวมกันนี่ ส่วนมากเขาจะเล่นอาหารนะครับ เล่นอาหาร ถ้าเราป้อนรายตัวป้อนอย่างตัวละ หลาย1สลิงอะไรประมาณนี้2สลิงยาอะไรประมาณนี้ก็จะได้ตัวใหญ่อยู่นะครับ แต่บางคนเขาทำฟาร์มใหญ่อาจจะไม่มีเวลามาป้อน ทีละ1สลิงหรือ2สลิงนะครับ ก็ใส่จุกน้ำก็แล้วกันนะครับ ใส่จุกน้ำ ให้จุกน้ำแบบนี้นะครับ แล้วให้เขากินนะครับ แต่ปัญหาก็คือเราต้องทำความสะอาดทุกวันนะครับ จุกน้ำเพราะเราใส่นมไปเนี่ย นมมันจะมีคราบขาวๆนะครับ หรือ เขากินไม่หมดอะไรประมาณนี้มันก็จะเป็นคราบนะครับ ก็เลยใส่สลิงป้อน ดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าคนไม่มีเวลา ถ้าเราป้อนแล้วนะครับ ถ้าเราป้อนนม หนูแล้วหนูมันลืมตา ก็ประมาณหนู20 วันแล้วก็ ใส่ขวดน้ำอะไรประมาณนี้ให้กินก็ได้นะครับ แต่ถามว่าหนูมันจะเปลี่ยนพฤติกรรมไหมก็ โอกาสที่ว่าเราไปขังไว้บ่อมันก็จะเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ แต่ถ้าเรา ป้อนไปสักเดือนหนึ่งเดือนครึ่งอะไรประมาณนี้เขาอาจจะเปลี่ยนพฤติกรรมไม่ทุกตัวนะครับ มันไม่ได้ตายนะครับเนี่ยไม่ได้ตายนะครับ คือมันเขานอนนะครับ เพราะมันเป็นเวลานอนของเขานะครับเขาช่วงกลางวันนะครับ หรืออาจจะเหนื่อยจากการเล่นน้ำนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ไม่ได้ตายนะครับ เป็นเวลานอนของเขานะครับ ช่วงกลางวัน ก็อาจจะเหนื่อยจากการเล่นน้ำนะครับ ก็มีตัวเล็กตัวใหญ่บ้างนะครับ มันให้ทำให้ตัวใหญ่ทุกตัวมันก็ ไม่ได้นะครับ เพราะว่าการกินอาหารของหนูเนี่ย มันไม่เท่ากันนะครับ แต่ช่วงที่ว่าหนูเขาเดือนครึ่งขึ้นไป2 เดือนขึ้นไป เราสามารถขุนได้นะครับ เพราะว่าเขากินอาหารเก่งแล้วนะครับ แต่ช่วงนี้มันก็มีตัวเล็กตัวใหญ่บ้าง ก็คะกันไปครับ แต่ต่อไปอีกเดือน2 เดือนเราก็สามารถบำรุงเขาได้นะครับ ว่า เราจะได้ตัวใหญ่ขนาดไหน จะเอาไซส์ไหนอะไรประมาณไหน เราต้องใส่หัวอาหารสูตรไหนนะครับ ก็เหมือนหมูที่ว่า ให้กินอาหารสูตรนี้เขาจะใหญ่ประมาณนี้ หนู4 เดือน ก็ต้องให้หัวอาหารประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าอยากให้ใหญ่จริงๆก็หัวอาหารหมูนะครับ หัวอาหารหมูเล็ก อย่างผมเนี่ยให้หัวอาหารหมูเล็กประมาณ2 เดือนหลังจากนั้นผมก็ จะเริ่มเปลี่ยนอาหารนะครับ เป็น หัวอาหารปลาดุกหรือหัวอาหารกบนะครับ แต่ก็ผสมหัวอาหารหมูเล็กให้เขาบ้างนะครับ แต่ผมจะเน้นเป็นข้าวเปลือกนะครับ เพราะว่า เน้นที่ว่าลดต้นทุนสักหน่อยนะครับ แต่ถ้าเขาตัวใหญ่แล้ว ถ้าเขามาแทะแบบนี้มันอาจจะ มีเลือดออกมาเลยก็ได้นะครับ เพราะว่า กรามของหนูมันแข็งแล้วนะครับ แต่ถ้าว่าตัวใหญ่ส่วนมากเขาก็จะไม่กัดแล้วนะครับ แต่ถ้าหนูเล็กแบบนี้เขาหาอาหารนะครับ เขาก็จะ ดุดุไม่ว่าดุดุนะครับ ไม่ใช่ว่าดุดุซนๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับซนๆหน่อยซน อะไรประมาณนี้นะครับ ครับคลิปนี้ หนูลูกป้อนผมอาจจะเป็น EP สุดท้ายนะครับ ที่ว่าทำชุดนี้นะครับ เดี๋ยว มีการทำเยอะๆหรืออะไรยังไง ผมก็จะมาอัปเดตต่อไปนะครับ ส่วนชุดนี้ก็น่าจะ ส่งลูกค้าอุดรที่ว่าเขาจะมาดูเองแล้วนะครับ ดูวิธีเลี้ยงดูอะไร ควรทำแบบไหน มาดูบ่อมาดูสถานที่นะครับ คลิปนี้หนูนาอเล็กฟาร์มก็ฝากลูกป้อน 25 วัน ไว้ เพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับชุดนี้ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ